แล้วก็รูปที่สามก็คือหลวงปู่พ่อครูขันติบุญยสาร วัดโนนสังสลับระหว่างวัดโนนสังกับวัดสว่างห้วยโจดเป็นพระอุปัชฌาย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่หลังจากที่เขารับการอุปสมบทแล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ไป ศึกษาเล่าเรียน ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ กับหลวงปู่สด เมื่อปีพ.ศ. 2499 วัดสว่างวัดห้วยโจดไม่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษาไม่มีเจ้าวาด ชาวบ้านก็เลยปรึกษาหารือกัน ว่าจะไปนิมนต์หลวงปู่มากลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดใหม่ ชาวบ้านห้วยโจดโดยมีหลวงพ่อมีพ่อกำนัน ปัญญากำนันล่าเนาะพ่อกำนันลากับคณะชาวบ้านเป็นคณะ ไปนิมนต์หลวงปู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ในขณะที่ไปถึงวัดปากน้ำหลวงปู่ไม่อยู่วัดปากน้ำนะหลวงปู่อยู่ที่เชียงใหม่ แต่หลวงปู่สดบอกว่า ในคืนนั้นบอกหลวงปู่ว่าให้กลับไปที่วัดปากน้ำ จะมีคนมาหาแล้วให้กลับไปกับเขาหลวงปู่สดสั่งอย่างนี้นะสั่งอย่างนี้ จะมีคนไปหา แล้วให้กลับไปกับเขา ในขณะ มรณภาพเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2526 แล้วก็มีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2530 อันนี้ก็คือเป็นประวัติคร่าวๆของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูญาณสารธรรม หลวงปู่พิมพ์จันทยาโนท่านเป็นพระมหาเถระ ที่ คณะ ศิษยานุศิษย์ ให้ความเคารพนับถือ แต่วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยที่ มีการกล่าวถึงจริงๆ หนึ่งก็คือเป็นตะกรุดโทนของหลวงปู่ อย่างที่สองก็คือชานหมาก หลวงปู่บุญมีหรือหลวงปู่พระครูขันติบุญญาสาร กำลังเจิม ยอดฉัตรนะครับ
ชยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันเดวัฒ ท่านน้อยวังตะวังวิย
ระฆังเด้อระฆังลงของเด้อ
โย โห ย
ของ
ยัตสุยยมังคะเล ปราชิตปัลลังเก สิ ปันดาวิโป คะเล อภิเส เกสัมปโพธานัง ปัตต โมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปัง สุ ติตังสุกันโน สุโม โต จะสุเยตังพรามัน นิสมบันดากินางกายกรรม
ผู้ตีข้องตีละข้างนี่ขึ้นทึกหอละข้างไปเดี๋ยวนี้ ตีข้องตีละข้างตีกอง
เตรียม ผู้อยู่ละข้างอยู่คล้องอยู่กองเตรียมเด้อ ใครได้ยินพระเพิ่นสวดชยันโต บรรเลงเลย ชยันโต โพธิยาโม เลสักยานังนันเดวัฏท่าน เอวังตวังวิญญโย โห ยิจยาโยจยัม ทะเอ ลายินดาบาลังเก เส พันดาเวโป กันเล อภิเส เก สัพพโม ลานังอากัปปัตต ปโม ติสนา ตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโห ติตังสุขันโน จะสุเยนตังพระมจาลิสุปตากินังกายกรรมังวา กัมมังปตากินังปตากินังมโน กัมมังปณิเต ปตากินังปตากินานิกัตตวานัลพันดาเต ปตากิเน
สาธุ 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 ยกขึ้นอีก ได้บุญได้กุศลเป็นบุญบารมีของพวกเรานะครับในวันที่เราประกอบพิธี ทำบุญบรรจุอัฐิ พระครูญาณสารธรรมแล้วก็ในการ ยกยอดฉัตรขึ้นบน ยอดเจดีย์นะครับ อากาศก็เย็นสบายชุ่มเย็น มีชีวิตที่ดี
ยกขึ้นสูงกว่านั้นบ่ได้สิแพง
เดี๋ยวเจ้าใส่มวลสารอยู่
ได้บ่
สำหรับฉัตร
ใส่มวลสารอยู่
ที่มานำมา ประดิษฐ์ติดตั้งบนยอดเจดีย์นะครับก็มีเจ้าภาพที่ร่วมกัน ลำดับที่หนึ่งก็คือพระมหาวัฒนาวรปัญโย
ว่าเป็นใส่ทอง
10,000 บาท พ่อพรแม่ขวัญเรือนต้นกัญญา 10,000 บาทคุณชาลินีฮาน 10,000 บาทคุณละอองดาวมากวัด 25,000 บาทแล้วก็ลูกหลานของคุณพ่ออ่อนสาแสนศรี 5,000 บาทนะครับที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพฉัตรนะครับ โอ้สวยงามมากครับ ตอนนี้เราก็ได้จะมาติด ไฟที่ฐานเจดีย์ ไฟที่ฐานเจดีย์ก็จะได้ส่องสะท้อนแสงขึ้นไป ไปถึงยอดเจดีย์ พอตอนค่ำคืนมาก็จะ มีความสว่างไสว นะครับ อย่าเฝ้าดึงเด้ออย่าเฝ้าดึง เดี๋ยวมีดน้อยปาดเอาก็ได้ดอกอย่าดึง <laughs> พูดล่ะไปเฝ้า